ครับก็จะเป็นการสอนการสร้าง QR-CODE ซึ่ง QR-CODE เป็นเครื่องมือในปัจจุบันที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนงานไหนองค์กรไหนภาครัฐเอกชนก็จะใช้ QR-CODE ง่ายสะดวกโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น iOS ระบบปฏิบัติการแบบ Android ก็สามารถที่จะเอากล้องถ่ายรูปเนี่ยส่องเข้าไปนะครับที่จะเป็นเพื่อนทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือจะมีการลิงก์นะครับแม้กระทั่งการจ่ายเงินในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลาจะให้นิสิตได้จ่ายเงินหรือลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตหรือผ่านธนาคารก็ไม่ต้องจะทำเป็นเอกสารอะไรมากนะครับก็ทำเป็น QR-CODE แล้วก็ให้นิสิตยิงเข้าไปนะครับทีนี้การสร้าง QR-CODE ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ทำได้ง่ายเนื่องจากมีเว็บไซต์ที่เขาให้เราสร้างนะครับซึ่งการสร้าง QR-CODE นั้นง่ายๆครับก็ไปเปิด Google Chrome หรืออินเทอร์เน็ตนะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเข้าไปใน Google นะครับก็เพียงแค่พิมพ์ว่า Q นะครับ R Code Free นะครับเพียงเท่านี้ครับเราพิมพ์คำว่า QR Code Free เมื่อท่านคลิก QR Code Free เนี่ยนะครับก็ไปเลือกได้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ของอ่า Monkey นะครับซึ่งก็ง่ายสะดวกจริงๆมีหลายเว็บไซต์นะครับที่เขาบริการใครจะเอารูปตัวเองใส่ไว้ตรงกลาง QR-CODE หรือเป็นตาสัญลักษณ์มจรก็ทำได้แต่ถ้าไม่เรื่องมากก็ใช้ง่ายๆครับเอา Monkey ที่ผมได้วงไว้นะครับท่านคลิกที่ Monkey เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้ในการสร้าง QR-CODE เพื่อลิงก์นะครับเพื่อลิงก์ทีนี้สมมติว่าห้องประชุมเนี้ยห้องประชุมที่เราสร้างมาเมื่อกี้ที่เราเข้าไปใน Google หรือใครที่ได้มีเว็บไซต์หรือมีไซต์มีฟอร์มการจะสร้างในเรื่องของข้อสอบแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะ copy copy ยู อาร์ แอล หรือ copy ที่อยู่ของฟอร์มของอินเทอร์เน็ตนะครับคลิกขวา copy นะครับก็คัดลอกคัดลอกเสร็จเนี่ยแล้วก็เอาที่คัดลอกเนี่ยนะครับมาวางไว้ your ยู อาร์ แอล ตรงนี้เลยนะครับเอาวางไว้ตรงนี้นะครับก็คลิกปาดดำหรือลบออกนะครับลบออกแล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางวางนะครับวางเพื่อจะสร้าง QR-CODE นะครับ QR-CODE ส่วนเมนูอื่นก็สามารถสร้าง QR-CODE ได้ไม่ว่าจะเป็นข้อความเป็นอะไรนะครับแต่เราก็ใช้ง่ายๆครับคลิก Create ครับ Create QR-code คลิก Create QR-code ปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็น QR-code ที่นิสิตหรือบุคลากรเอาโทรศัพท์มือถือส่องเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปโชว์ในเว็บไซต์หรือเพจหรือบัญชีหรืออะไรต่างๆที่เราสร้างจากจากตัว ยู อาร์ แอล นะครับ เพียงแค่นี้ครับ ถ้าเราจะเก็บ คิว อาร์ Code นี้ไปใช้งานก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกคำว่าดาวน์โหลด ก็เพียงเท่านี้ครับ คลิกดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะโหลดเข้ามาลงเข้าไปข้างในนะครับ ที่ดาวน์โหลด ก็ Copy ที่ดาวน์โหลด เอาไปใช้งานได้ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้ครับ ที่เราสร้างขึ้นมา นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ที่เราสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อที่จะเอาให้นิสิต เอาให้บุคลากรหรือคนอื่น ที่จะเข้ามาสอบถามแบบประเมินนะครับ การเข้าร่วมโครงการกิจกรรม หรือเราต้องการข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถสร้าง คิว อาร์ Code ได้ ก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆครับ